ก็สวัสดีครับวันนี้มารีวิวท่อผ่า K-MAN ตรงรุ่น XMAX นะครับ ตัวนี้เป็นท่อผ่าหมก แล้วก็ตัวคอเป็นสแตนเลสมีจุกสแตนเลสเดี๋ยวลองฟังเสียงให้ดู ก็รอบเดินเบาสี่พันรอบนะ เดี๋ยวลองกระแทกดูกระแทกดู ก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจนี่เลยดีช็อปไป